สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักร้อยบน ประจำงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้มาดูแนวทางของหลักร้อยบนนะคะ จะเป็นแนวทางของ2สูตร แนวทางนะคะ หลักร้อยบนระยะยาวนะคะ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 จากเล่ม H5 กับ H6 นะคะ 2 เล่มนี้มาจับชนกัน จะเป็นแนวทางของนับเรียงตัวกับตัวสุดท้ายนี่สูตรที่ 2 ใช้ในการบวก 4 นะคะ หลักร้อยของเก่าจะน่าจะอยู่ใน EP ที่ 18 ไหมนะคะ 18งวดนี้อยู่ใน EP ที่ 12 เนาะ เดี๋ยวอาจารย์จะสไลด์ของเก่าให้ชมนะ แต่ท้ายๆคลิป ถ้าเวลามีนะคะ เดี๋ยวเราดูตรงนี้เลย 5 6 7 8 9 0 กับ 3 4 5 6 7 1 เนี่ยออกตัวชนนะคะ ช่องชนนี้มัน จะชน3 ตัว 2 ตัว หรือว่า 4 ตัวก็มี 5 ตัวก็มีชนมากบ้างน้อยบ้างนะคะ แต่ละงวดจะไม่เหมือนกัน เริ่มงวดแรกเลยเนาะ มาดูที่ช่องชนเป็นหลักนะคะ ช่องชนเนี่ย ชนที่ 5 6 7 ออก 700 หลักร้อยเลข 7 นะ สูตร 1 และสูตร 2 จะมีเลข 7 ต่อไปงวดที่ 2 ก็ชน 3 ตัวนะ 2 3 4 ออก 3 7 7 นี่ ก็ได้ที่เลข 3 สูตร 2 เลข 3 สูตร 1 เลข 3 ก็จะเป็นเล่ม H5 H6 เนี่ยนะคะ ต่อไปนะงวดที่ 13 เลย อาจารย์ตัดมานะคะ 13 งวด คล้ายๆหลัก 10นะ หลัก 10 ก็ตัดมาให้นะ เดินดีระยะยาวเหมือนกัน อันนี้ชน4ตัวนะ6890ออก894หลักร้อยเลข8นะ เล็งไปเฉพาะหลักร้อยก็พอแล้วกันนะ ต่อมานะคะงวดที่14ใครมีหลักร้อยเดินดีนะเอามาจับชนกับของอาจารย์อีกก็ได้นะคะเพราะว่าตัวชนมันจะได้น้อยลงไปนะ แต่ตามนี้เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปต่อๆไปอาจารย์จะหาหลัก10แล้วก็หลักหน่วยแล้วก็หลักร้อยมาอีกนะที่สูตรเดินดีๆเรามาจับชนอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เราชน2สูตรเหมือนเก่าก่อนนะคะ อันนี้ได้ที่3 4 5 6 7นี่ก็คือ5ตัวเลยเนาะออกมา5 6 3เลข5 3ตัว4ตัว5ตัวเลยเนาะอันนี้กลับมาเหลือ3ตัวนะคะคือ6 7 1ออก6 8 7นะหลักร้อยคือเลข6สูตร2เลข6แล้วก็สูตร1เลข6ต่อไปงวดที่16เลยนะคะ2 2 7เนาะ1 2 3 4นะตัวชนหลักร้อย เราเลือกเลข2มาเลยนะคะเลข2 2สูตรมีเลข2ต่อไปนะงวดที่17เหลือ3ตัวก็คือ3 4 5เนาะออก3 8 8ตามจริงเนาะมีอยู่สูตรหนึ่งอาจารย์เทียบไว้ให้แล้วอยู่ด้านหลังเนี่ยมันจะไม่มีอันนี้เลย7กับ1เนี่ยไม่มีนะคะ สูตรนี้ก็จะไม่มี4อันนี้ก็ไม่มี5อันนี้เหลือ3ตัวเลยเนาะอันนี้309ใช่ไหม309เลข3นะหลักร้อย ชน3ตัวเอง ชน2 3 7นะอันนี้ตัดไม่ได้นะคะก็มี2 3 7เหมือนกัน เป็นสูตรที่3มาแหละ อันนี้2สูตรสูตร1และสูตร2ชนถึง5ตัวเนี่ยออก3 5 2เข้าแล้วเลข3นี่มี3แล้วสูตรที่1ก็มีเลข3จะมี0 3 5สามารถตัด2ก็ตัด4ไปได้เหลือ0 3 5ต่อไปนะงวดที่20 3 3 4 5ออก3 9 2เหลือ3ตัวนะ อันนี้สามารถตัดเลข4ไปได้ตัวหนึ่งเหลือ3กับ4ต่อไปงวดที่21ตัวชนเนาะ2 3 4นะออก2 4 6ตรงนี้ตัด3ไปได้ตัวหนึ่งนะเหลือ2กับ4ต่อไปงวดที่22ชน0 1 2 3ออก3 2 4นะ หลักร้อยเลข3 หลักร้อยเลข3ตัด0กับตัด1ไปเหลือ2กับ3ต่อไปงวดที่23นะสูตร1และสูตร2จะชนที่6 8 9 0ออก8 5 2หลักร้อยเข้านะเลข8ใครแคปหน้าจอของเก่าไว้นะลองเอาไปเช็คต่อดูไปจดต่อไว้นะ8 5 2ฝั่งนี้มี8กับ0เนาะ6ไม่มีตัดไปเหลือ8กับ0นะตัด6ตัด9ไป งวดที่24ละ ชนถึง5ตัวด้วยกันเลย8 9 0 1 2ออก8 6 5หลักร้อยเลข8 2สูตรยังพร้อมใจกันเข้านะ อันนี้ตัดเลข9ได้ตัวเดียว8012ต่อไปงวดที่25 2สูตรนี้จะชนกันที่9กับ3ออก3 5 6นะ เลข3เนาะ เนี่ยสูตร1สูตร2มีเลข3แต่ว่าสูตรที่3ก็มีทั้ง9ทั้ง3ตัดไม่ได้นะคะ ต่อไปงวดที่26เดี๋ยวอาจารย์จะเบิ้ลตัวใหญ่ๆให้แล้วกันเนาะอันนี้มันตัวเล็กอยู่นะ4 5 6 7 8 9 4 5 6 7 8 9กับ2 3 4 5 6 0ออก4 5 6อันนี้6 4 6เนาะ หลักร้อยเลข6นะ นี่ยังเข้าอยู่ มี5กับ6นะตัด4ไปได้ตัวหนึ่ง ตัด4ได้ตัวหนึ่งนะเหลือแค่5กับ6ส่วนงวดที่25เนี่ยตัดไม่ได้นะคะเหลือ2ตัวนี้ก็เอาไปใช้ทั้ง2ตัวก็ได้ ต่อมางวดที่27เลย ชน2ตัวนะ7กับ9ออก9 7 8หลักร้อยเลข9นะนี่เลข9ติดกันนี่เลยเลข9ฝั่งนี้นะ เหลือ7กับ9นี่ก็7กับ9ตัดไม่ได้ ต่อมานะงวดที่28คดีงวดที่แล้วนะคะ สูตร1และสูตร2ชน3 5 6 7ออกมาที่6 9 6ตัวเลขมี3 5 6 7อันนี้ตัดได้3กับ7นะเหลือแค่5กับ6นะเหลือ2ตัว อ่ะตัวมันเล็กเนาะ มองไม่ค่อยเห็นนะ อาจารย์ขอใช้โอกาสนี้เนาะเบิ้ลให้ดูแล้วก็เทียบกับฝั่งนี้ด้วยนะ หลังจากที่เราชนกันมาแล้วนะ สูตรที่มันกำลังเดินเนี่ยตรงนี้ไม่มีนะ งวดนี้ก็จะเป็น5 6 7ออก7 0 0 2 3 4ออก3 7 7อันนี้ก็ยังไม่มี6 8 9 0ออก8 9 4นะเลข8อันนี้ไม่มีนะคะ3 4 5 6 7ออก5 6 3ก็ได้เลข5ไม่มีเนาะ อันนี้พอเริ่มงวดนี้นะคะ6งวดที่ออก6 8 7เนี่ยอันนี้มีเลข6ตัวเดียวเพราะฉะนั้นตัด7กับ1ออกไปเลยเหลือเลข6นะ เหลือเลข6ต่อมา1 2 3 4อันนี้1 2 3ก็ตัดได้แต่เลข4ออกไป อันนี้ตัด7กับตัด1ตัด4ต่อมานะคะ นี้3 8 8เนาะ อันนี้มี3กับ4อันนี้มี3 4 5ตัดเลข5ออกไป309 237นะ237อันนี้ตัดไม่ได้นะคะ ฝั่งนี้ก็มี237อันนี้เราได้ตัวชนนะ035ชนฝั่งนี้นะ035ก็เลยตัด2ก็ตัด4ไปได้ อันนี้3กับ5ตัด4ออกไป มีเลข2กับเลข4นะคะตัดเลข3ออกไป เลข2นะ ต่อไป0 1 2 3ฝั่งนี้มี2กับ3นะที่เป็นหลักร้อย อันนี้มี2 3ก็ตัดตรงนี้ออกไป ออกมาที่3 2 4เลข3 6 8 9 0กับ8 5 2นี่มี8กับ0นะ ตัด9กับ6ออกไปฮะ เหลือ8กับ0ออก8 5 2 8 6 5ใช่ไหมอันนี้8 0 1 2ไม่มีเลข9เนาะ ตัดเลข9ออกไป ต่อไป9กับ3เลข3นะ เลข8ตามนี้นะ ต่อไปนะคะ4 5 6 5กับ6มีเลข5นะตัดได้แต่เลข4ออกไป ต่อมานะ9 7 8อันนี้7กับ9ใช่ไหมนี่ก็7กับ9ชน2ตัวเลยตัดไม่ได้นะคะ9 7 8ต่อไปงวดที่แล้ว6 9 6มี5มี6มี5มี6ไม่มี3กับ7ตัดออกไป สำหรับงวดที่เราจะใช้นี่ค่ะอาจารย์จะให้ดูฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้มันมีตัวชนนะ7 8 9 0 1 2กับ4 5 6 7 8 2ชนถึง3ตัวด้วยกันนะงวดปัจจุบันที่เราจะใช้เนี่ยงวดที่29มีเลข7เลข8เลข9ไม่มีเลข0ไม่มีเลข1ไม่มีแล้วก็เลข2มี7 8 2เขียนให้แล้ว7 8แล้วก็2มี3ตัวนี้ ชนที่7 8 2ฝั่งนี้นะมีตัวเดียวเลยค่ะเลข8นะ ตัวเดียวนี้มีตั้งแต่มีงวดแรกนะคะท่านผู้ชมนี่ งวดแรกมีตัวเดียวที่เลข6ออกมาที่6 8 7นี่ตัวเดียวมีนะ ตัวเดียวมีนะคะแล้วก็ตรงนั้นก็2ตัว3ตัวแล้วมางวดนี้เลยตัวเดียวนะ อ้าว มาหรือไม่เนาะเลข8นะคะอันนี้เลข9เข้านะเลข6เราก็มาดูเลข8เลยฉะนั้นเราจะ เต็งไปที่เลข8ตัวเดียว ตัวนี้เลยเนาะที่เราจะเลือกเลข8นะคะรอผล ขอเป็นเลข8หลักร้อย สำรองไว้ที่7กับ2ไม่ใส่สีนะเอาเฉพาะนี้แหละ อันนี้จะเด่น8รอง2รอง7กับ2หาได้แล้วร้อยบน8รอง7 2ร้อยบนนะคะฟันไปที่8เลยนะเลข8ตัวรอง7กับ2เลข2นี่ก็สวยนะเพราะสูตรมันไม่จำเป็นต้องมาตัวเดียวนะคะ อาจจะออก8 7 2เลขนี้ก็ได้นะเพราะว่ามันก็มาได้หลายๆตัวเนี่ย9 7 8เนี่ยออกทั้ง9ทั้ง7เลยไหม เนี่ย6กับ4เห็นไหมมีทั้ง6ทั้ง4เลย มาได้ทั้งหมดนะ อยู่ที่เราชอบแต่นี้อาจารย์กำลังหาหลักร้อยให้เฉยๆ Me De Channel เลข2ก็สวยนะท่านผู้ชมแต่อาจจะไม่ได้อยู่หลักร้อยอาจจะไปอยู่หลักอื่น เนี่ย8ทั้ง2ทั้ง7นี่เลยสวยทุกตัวเลยนะแต่8 2 7 8 7 2มาด้วยกันก็ได้นะคะ มาด้วยกันก็ได้ เพราะว่ามันเข้า เนี่ยอย่างเงี้ย ตัวชนเนาะ3 5 2เนี่ย3 5 2มา3ตัวนี้เลย3 5 2เนี่ย2กับ4เนี่ยมาด้วยกันเนี่ย2 4เนี่ย3 2เนี่ย3กับ2นี่มาด้วยกัน อันนี้มาตัวเดียวนะเลข8 8 ทั้ง5มาตัวเดียวเนาะ อันนี้6กับ4ไงใช่ไหม9กับ7เนี่ยมา2ตัว6นี่มาเบิ้ลอ้าว เนี่ย7 8 2 8ก็เป็น8 7 2ไปได้นะ8 7 2เลข2มีนะคะเลขวิ่งตัวเดียวชอบอยู่นะ แต่อาจจะอยู่10หรืออยู่หน่วยก็ว่ากันไป อันนี้เราได้แนวทางของหลักร้อยแล้วตัวเดียวหลัก10หลัก10เราก็ได้แล้วนะ2ตัวเนี่ย2กับ3เนี่ยมีโอกาสเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวเขียนไว้ก่อนเลยนะหลักร้อยแล้วตามด้วยหลัก10ใช่ไหม เขียนไว้งี้แล้วกัน10บน 2 3เสมอกันเลยเนาะแล้วก็หน่วยยังไม่ทราบนะหน่วยเขียนไว้ก่อน เนี่ยนะ2ก็ตัวนี้เลย8 2 8 3เลย เอา2ตัวนี่แหละ3ตัวเดียวมีนะเดี๋ยวอาจารย์ลองคำนวณดูเผื่อใครจะชอบ เดี๋ยวหลักหน่วยไปหา ในหลักหน่วยมีเป็นกองเลยยังไม่ได้เคลียร์นะเดี๋ยวเคลียร์เสร็จแล้วจะวางให้ชม นี่แหละ อันนี้แนวทางของเก่านะคะท่านผู้ชมไม่ใช่ของใหม่นะ หลักร้อยนี่ของวันที่16ตุลาคมนะคะท่านผู้ชม16ตุลาคม ที่ผ่านมานี่เห็นไหมอาจารย์วางให้ คือ3567นี่ออก696นี่เลข6นี่ค่ะนะ ตามนี้นี่คือของเก่า เข้าทุกงวดนะคะแต่อันนี้อาจารย์ไม่ได้เทียบสูตรนี้ให้สูตรที่เป็นสีเขียวๆอยู่ที่ว่าแล้วแต่เนาะ แล้วแต่ว่าจะวางตรงไหนให้ ล้วนแล้วจะเป็นของเก่าที่เข้าทั้งนั้นแหละนะ คลิปนี้ประมาณนี้เนาะแนวทางของหลักร้อยนะคะอาจารย์จะใช้นะแนวทางของเลข8ส่วนหลัก10เราได้2กับ3นะจากสูตรมาตรฐานทั่วๆไปที่เราหากันนะ แล้วก็ถ้าเป็นสูตรพิเศษอาจารย์คำนวณให้ไปแล้วนะมันจะคนละกรณีกันแล้วแต่ท่านจะตามนะ ท่านตามสูตรไหนก็แล้วแต่ใจของท่านเลยเหลือหลักหน่วยนะคะยังไม่ได้คำนวณให้เดี๋ยวก็ลองหาเวลาไปคำนวณดูก่อนนะแล้วเดี๋ยวมาวางให้คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ